จ้ะปู่
ฮักผู้ใด
สมัยสาวสมัยปู่
ฮักผู้ใด เว้าดื้อๆแล้วคำว่าฮักบักเขืออือ บักเขืออือโจ๊กเอ้ยเขาช่วยได้
เขาบ่ขับ
พ่อมาช่วยแล้ว
เขาบ่ขับรถให้ขี่เนาะปู่
เขาว่าคือเรานั่งเด้อนั่งกองกอยเด้อถือว่าพ่อไม่เตือนเด้อเบาแล้วก็บังตามาตาเรือเด้อ
<laughs>
คือฮักเด้อพ่อ ฮักบักเขืออือนั่นแหละคุณเยี่ยมกันเยี่ยม
ครับ
เยี่ยมบ่หกนะ
เดี๋ยวสิเอกทักมาจีบปู่
อาเกือบกับคือบ่มักกัน มันจะบักเขืออือมาก เป็นนั่นคือแรงน้ำเขาค่ะคันว่าฮักเขา
<laughs>
เรื่องเขาคอยแรงก็ได้ค่าดอกจักบาท เคือว่าไม่มาคือ นั่น เป็นงามกับแรงน้ำเขาบ่อับบ่อายเนาะเป็นผู้งาผู้นึง
เขาลบภาพอ่ะปู่
จะได้ผัวจังได้แรงลูกว่าค่ะ คือพ่อขายขาดเท่าไหร่ว่าค่ะจะตามพ่อแค่ตัวเขาบ่อะไรหนีเขาบอกมาชงบ้าน ทำไมเป็นก็คือเนาะ คู่มือเขาบ่แรงบอกเขารถไปหาเอารถ
จ้ะ
ง่ายเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
ลืมเคยเป็นบ่ลืม
<laughs>
โอ้ยหัวเลยบ่ คือนักแต่โม
จ้าปู่
ลืมพอลืมแม่เลยน้ำเขาบ่
ขี่รถจ้ะปู่
ว้า เอาอีกแล้วคือกันหมด คือรถน้ำเขา เป็นไปหมดเนาะว่ามันเป็นผู้เดียวเนาะเขาอีนักแต่งโม อีนักหนักหน่อย
ค่ะ
ได้เรียนน้ำเขาบ่เนี่ยมึงย่างเอา ย่างเอาอีพอได้ค่าดองจักบาทกูจักมึงอีนั่งหนักหน่อย
ค่ะ
ได้10 บาทค่าดอง
ได้10 บาท
ค่าดองสิ
ค่าดอง10 บาท
ครับปู่
คือร่างเนาะ
ค่ะ
โอ้คู่มือหรือบ่ได้เด้อค่าคู่มือหรือ10 บาท แต่ว่าอันเก่าหัดคือได้อยู่เด้อ10 บาทเนาะ
ครับปู่
สมัยตะกี้ปู่
แต่งกัน 10 บาทมาเรื่อง
ครับ
เนาะ ถือว่าหลายเรื่อง10 บาทนั่นน่ะ
ค่ะปู่
สมัยเก่าคู่มือเออเข้า ขั้นบ่ได้ถึงเงินร่างน่ะมึงจะถึง มึงจะได้หวังว่าขั้นนี้ มึงจะหวังว่ามึงถึงว่าเกิดลูกสาวกู
ครับ
เรื่องแล้วกูแม่
<laughs> ครับปู่
เปิดเธอเลยก็ผม เดี๋ยวพอลูกสาวไปผมไปนอนน้ำเขา
<laughs>
ก็อยากพัก เข้า เพราะว่าอะไรคือ
ครับปู่
เขาว่าค่ะ มันอายคน
ครับ
เขาว่าเขา มึงก็นอกแกงนอกฮะแล้วคือ
<laughs>
เงินน้องแต่งน้อง
มาเป็นกันค่ะ มาเป็นเงินหน่องแต่งหน่อง ว่ามันเงินอาจแต่งหน่องเนาะ บอกคือว่ากูว่าพี่หน่องคักๆมึง
อืม
กูกำลังจ่องอีพอแล้วถือว่าง่าย เก้าเก๊กเก๊กเก้าว่าทำเมื่อคู่ว่าพ่อก็บอกตั้งมือเข้านี่เด้อล่ะคือว่า
ครับ
ข้างมาใจเข้ากับเขือหายใจเข้าข้างคือขวไหลมันกับบ่ทัน มันบ่ทันรอบเขา เป็นยังจังบ่ทันมันเมา พอไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ หักหนึ่งเนาะ เป็นจังไรคือพากันไปเที่ยวหรือขอถาม
<chuckles> ปู่
ผู้ใดเข้าไปคือ
ปู่ครับ <laughs>
พ่อบอกคือ
ครับ <chuckles>
แก้ไปค่ะ แก้ไปว่ามันยืมออกหัวคือ ขั้นเป็นพ่อกับว่ากันแบบว่า มันไปช่องคนหัวขาวหัวดอนให้เขาตอมมือหันคือดอก หัวขาวหัวดอนกับให้ก็เงินจุกตอมมือ
ครับปู่
ก็เป็นคือเขาเริ่ม
ครับ
คักเงี้ยเนาะ
<chuckles>
เป้าเท่าไรแห้งมัวเป็นหนาเนาะไอ้พ่อ ถึงเช้าทำไมงับเข่างับเข่า วะค่ะ โอ้งับเข่ากับว่ามึงงับเข่าเด้อ ไปเบิ่งความสวยความงามตั้งคันว่าวันหนึ่งเขาเป็นบ่เนาะพ่อกระถางเขาเด้อ ผู้โตผู้งามก็คือหนึ่งเขากินเป็นบ่ได้รู้พ่อถาม เขาตอบว่าจังไงหูจักบ่ลืม
ตอบว่าจั่งใดครับปู่
บ่หนึ่งก็คือว่าค่ะโอ้บ่เปิดกาวเป็นเมียเด้อ
ซื้อกินแล้วนะปู
แม่คือกินเอาไม่ค่าคนละหนึ่งหายว่าค่ะ ไม่เข้าท่าเนาะหนึ่งเขาว่าเป็นจึงจะไปหาเอาแล้วเมียหนึ่งเขาว่าเป็นอะไร เอ๊ะแต่เจ้าของหนึ่งกินไปเอามาเห็นอย่างแม่เสียเงินเท่าไหร่ มันเข้าทางไม่เข้าทาง เมื่อสมัยเก่าบ่ให้เอาเด้อ แม่บอก
จ้า
อีนั่นก็ก่อยขอถามเลย ใช่เจ้าผัวมาบอกคู่มือ
ว่าจะปูบ่ได้ใส่
หนึ่งเป็นว่าเขาน่ะนะ
หนึ่งเป็นจ้ะปู
ว่ามันหนึ่งก็เป็นข้าหนึ่งก็เป็นก็คือให้ว่าก็เอือกหน้าถือพระ
<chuckles>
ถือจากอึ้งนั่งก็ก้อน ไปหาเอาอึ้งนั่งเมื่อมาค่ะ
เออ
คือพอมือนี่ตกมามือนี่เป็นคืองูคนถือกัน พอ มันเป็นจังไรก็บอกหูเด้อ
ครับปู่
มันเป็นอากาศดีก็คือนะ
เออ <chuckles>
มันก็เลยได้เว้ารู้จักน้องเนาะ อันนี้เอฟคือของข้า นางทิพวรรณขอถวายองค์ปู่2,000 บาทพร้อมกับทีมงานนะลูกเนาะ กับนางมาลัยอารือเอื้อ ขอให้ลูกหลานมือขบมือราบมือขบมือมันอายุวันนั้นสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆมันเสียเวลาเอามาเร็วๆให้เวลาถึงเวลาไปแล้วทุกเก่านะคือกัน
19 นาที
ทุกเก่านะคือเขตว่าไม่เขตพ่อ
มีเศษพร้อมบ่ปู่
นางปิยพร นามสกุลพิมพ์วาปีกับอีนางหนูเด้ งหมูแดงพึ่งบ้าปืนถวายปัจจุปัจจัยพร้อมกับ
ครับปู่ ดอกไม้
ดอกไม้บ่ลืม
ครับปู่
ขอให้อึ้งนั่งหลังทั้งท้องขอบคุณดูเด็กเปิดคุกแล้วเด้อกระเริงกระเริงเอาถูกมาดำด้วย
ขอค่าดอกไม้นำปู่แหน่ว่าซั้นว่า
ขอค่าดอกไม้บ่
ครับ มื้องานเพิ่นสิมาจัดให้
คือใช่มือไหน
มื้องานครับ
วันที่เก้าจ้ะปู่
วันที่ 9 ปู่
ใช่ว่าคือเก่า
ครับ
ก็คือได้ให้เจ้ามือนี่เป็นต้นไปตัวให้ว่าคือเก่ามันจับว่าท่านเด้อดอกไม้
ให้มื้อ ครับปู่ ให้มื้อนี้เป็นต้นไปบ่ปู่
ฝากไปเขาได้
ครับปู่
คือโกงชาติเนาะ
ครับ
มากไก่เติบลูกก็ล่ะเติมน้ำมันรู้เรื่องมากกระดาษเนาะ
ครับ ครับปู่
มึงนำมกนำไก่ไก่เขาได้นั่งก็ก้อยกระดาษ
จ้าปู่
จัก18 19บาทนะ
18 19 บาทบ่ปู่
เอาให้จัก18 19เด้อ
ครับปู่
เอาให้เขาเด้อนั่งก็ก้อย
จ้าปู่
เอาให้โชคให้มันให้ดำให้รวยเด้อลูกเด้อเอา18 19นั่นละ ให้มือนี่เด้อนะอย่าไปให้มืออื่นมันคือบ่ทันนะ
FC แตงโมค่ะจ้าปู่
ครับปู่
อันนี้เอฟที่พาทางช่องแตงโมผารวย หลายกูหลายคนหลายคือเสียงจังนั่งมาลูกเนาะร่วมบุญมานั่งเอาให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวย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 น้ำกันเด้อ โชคมาร่ำรวย อันนี้ของผู้ใดเนาะเกาสีผู้แสงคือเมื่อเจอเขาใช้เกาสูงอัพว่าอายคนใช้เกาสี มือนี่ก็คือเรื่องอะไรเรื่อง
ครับ มื้อนี้บ่ปู่
เอฟคือบุญ เอฟคือร่วมบุญมาทางน้องไอ้พารวยนางทุกถือทองถูก90 บาทใช่ไหมยืมแดงกึ่งคืน
ครับปู่
ทุกแท้จะออกนะ
ครับ
เนาะ ถูกมาดำรวยเริ่มเริ่มหางมือดึกได้ก็เริ่มก็เริ่ม
FC
เอฟคือผ่านทางช่องยืมแล้วรวยเอาหลายกูหลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำไม่สามารถจะอ่านชื่อได้ ในเมื่อเรา ตั้งใจร่วมบุญแล้วนะลูกเนาะบ่ได้ยินเสียงกับของบ่ได้ยินชื่อกับของบ่ได้ยินปูตาเบาว่าผู้ขาดกันยังบ่หอมบ่ถึงบ่ต้องย่านแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
หอดถึงคือเก่าเนาะ
ครับ
ว่าจะมือได้คือได้เสีย แต่คือครั้งกึกอยู่ไกลๆพ่อก็ยังรับรู้นะ หายมือโขกมือรับมือโขกมือหมาแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆ
มาฝากนะ
อันนี้นางปัทมาวาไรตี้ได้โชคได้ราบได้โชคได้มาจากอีพ่อนิดหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ขอให้อีนางปัทมาวาไรตี้ให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมาแล้วลูกเด้อขายปลาทูนั่นน่ะขายขั้นเขาก็ถือแถมเขานั่งแล้วลูกเด้อ มันจะเหมือนเร็ว จากว่าการขายของนั่นน่ะ
<chuckles>
เพราะว่าถือบักได้บักนั่น เขาถือสองแถมสามไปเลย คือสองเข่งแถมสามเข่งอะลืม
ครับปู่
คือสองแถมสาม มันเหมือนเรื่องเลยลืมแก้ไปเป็นรถกระหมอถ้าเป็นแบบนี้แหละคุณจักเลยฉลาดถึงแล้วเรื่องนักปัทมา
ครับ
ข้างขายว่าออกน่ะเขาคือของเข่งแถมไปเลยสามเข่ง คือของแถมสามคือของแถมสาม
ซื้อสองแถมสาม
อากับแม่นี่คือมันก็จะพูดถึงคือ
ครับปู่
มือต้องเอาถูกปูตา
ครับ
มันจะขายเร็ว อันนี้สั่งช้างของปู่เขาอีนังแตงโมพารวยว่ะ ขอให้มือโขกมือรักมือโขกมือหมานเด้ออีนังแตงโมเด้ออีนังแตงโม คือไปชื่ออีนังก็มือหนึ่ง ไม่งั้นมาหมาข้อใช้กันดูหนึ่ง คือชื่ออีนัง จะชื่ออีนัง
ซื้อ
ลอตเตอรี่จ้ะปู่
จะคือลอตเตอรี่วะเขาก็วางขายอยู่ข้างล่างจะได้ก็ไปซื้อเอา
จ้าปู่ จ้า จ้าปู่
พ่อหยามเราเลยเนี่ยขันมาคู่หรือไผ่ว่า ขันมาคู่ไปซื้อไผ่กับไปซื้อตัวซื้อคือของใบ
จ้าปู่
มือรางวัลเด้อคือของใบ
จ้า
เดี๋ยวมาคู่ไปซื้อไผ่
จ้า
จังพาออกเยอะคือพาไปซื้อแล้ว
จ้าปู่
บ่บอกโตคือบ่บอกแล้วคือข้างว่า ไปซื้อเอาโลด
<laughs>
ยิ้มค่ะปู่
ตัวแรกกับตัวนั่นนะ
คารวะปู่ครับ
ยืมขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวทุกพระองค์ ขอให้ยืม จงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาแตกมาหยาวๆนะ
สาธุสาธุครับปู่
สำหรับวันนี้จะใช้รถยืมไหมได้ใช้อยู่นะรถยืมก็ต้องใช้งานด่วน
ครับปู่
เพราะว่ามันไกลมือไกลเบื้องเรายืม
ครับ
รถนั่นกับของนั่นกับไปเก้นั่นเก้นี่มากแล้วมือนี่ก็ได้
แก้ต้นมะขามปู่
ครับ ครับปู่
ว่ากับแก้ขันว่าแก้จังไหนว่าจอดแค่นั้นจอดคือจอดรถมา
ครับปู่
กับแก้ออกแก้เขาได้ไหมหูจักได้ไหม
ครับปู่
อือนั้นก็ได้ยืม
แก้ออกแก้เข้า
ครับ
ใช่ให้มันเป็นประโยชน์มือรถเอาไว้เครื่องหนัง
ครับปู่
เอามาจอดเอามาเครื่องหนังคือว่าขับว่าขี่เอาออกไปกัน
อืม
รถยืมมาไหม
ครับปู่
มือจะเอาออกเด้อ
ครับปู่
จะเอามาจอดไว้ร้านมันคือดับเครื่อง
เอาไปช่วงใดจ้ะปู่
ครับ
ว่าจักร้อยก็ไปก็แล้ว
จ้าปู่
เอาไปใช้ประโยชน์กันไหมเอามาจอดข้างหลัง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยลูกหลานมาเขาขายบัตร
FC จ้ะปู่
คือว่าจะคือรถน้ำดื่มว่ะ
จ้า จ้า
จะคือก็คือน้ำเขาเขาว่าห้ามหรอก ว่าคือปานนั้นดอก คือแค่คนคือน้ำดอกรถกระดาษ
<laughs> เขียน
ไม่ว่าเรื่อง
เขียนลงหน้าลงหลังอยู่ครับปู่ <laughs> เขียนมาคือกันเที่ย
คือพอ ตามคู่ตามคือแล้วอื่นก็ได้เพราะธรรมดา
เรียกรถจะวางเขียวมาถึงแล้ว
เรื่องหอดโลกรถเลย ใจร้อยไปหอดทงหน้าเพิ่นว่าเรื่อง
ศูนย์หก
คือพวกคือเกิดนะเรื่อง
ครับปู่
ใจร้อยไปข้าราโอเกะ เรื่องหอดเลยถ่ายรถจากของเรื่อง
ครับปู่จำได้แล้วครับ
เขียนกับว่าถือคำว่าประท้วงได้กับคือว่าอะไรวะ
ครับ
คือผ่านมาทางช่องบักเกอถอดแหวนคือ ขอให้ลูกรักมือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาภระหึงหึงรวยรวยทุกคนนะลูกนะ รวยแล้วก็รวยอีกเข้าใจโอเค
สาธุสาธุครับปู่
เพียง เพียงแปลว่าโทษกัน
เป่า
เมื่อเท่านั้นนะ ขั้นเลขออก12นั่นนะ เขาก็เอิ้นว่าเพียงเด้อ
เออพี่น้องของปู่
เขาเอิ้น12
คันออก12เขาเอิ้น12ติปู่
เขาว่าเอิ้นว่าเพียงเลย
ครับปู่
ปึ๊กเนาะอีนั่นก่อน นายมงคลชัยศิริรัตน์ร่วมทำบุญกับองค์ปู่คือพระเขาและปู่ตามาหาพอหรือว่าแม่นบอกมึงว่าง
มาจากปู่ได้โชคน้ำปู่
มาแล้วได้โชคว่าล่ะ
ได้จากปู่
น่ะข้ามามาบ่ได้โชคเด้อว่าเครื่องราง
จ้า
นายมงคลชัยคือพ่อใจก็อยากมาบวชคือดอกแก้ปัญหาว่าท่านได้ว่าค่ะ เอาจังมาก็เรียกกันเนาะ ขอให้นายมงคลชัยพร้อมครอบครัว ให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้ให้รู้เรื่องตึกถูกแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญ ห่างมือหรือได้เอานายมงคลชัยคำพอบ่ให้กับว่ามือคาต้นไม้อีกละ มือแรงเด้อ มงคลชัยได้ยินไหมพ่อพูดนะ เอาก็คือคือเป็นคือต้นไม้ว่ะ
จ้าปู่
ต้นไม้ตอนนั้นแรง มันก็ขายว่าแพงเนื้อละมันขายถูกเด้อล่ะยืม
ครับปู่
น้ำมือแรกขายว่าแพงนะขาย60 บาทอย่างนี้ล่ะ
60 บาทนะปู่
เอาไปเอาเด้อ
โอ้ยามมื้อแลงขายถูก
ขายถูกขายถูก
ครับปู่
ไม่แพงตอนแรกบายบาย
ครับปู่
ตอนบุก
พอทุ่มแล้ว
พ่อซุมลาวนะปู่
พอกระเทิน จะไปเป่าก็พอกระเทินก็เลย มาพอพ่อว่าออกแพ้แว่ของคือแหละยืมเอ้ย
ครับปู่
อันนี้นายเอกชัยพวงหูงานใช่ไหม
ครับ
กับนางวิไลกวนกล่องก้อนร่วมทำบุญอ่ะ ให้มือขบมือรักมือขบมือมันอายุวันนะถูกข่าวพระรักหึงหึงแล้วก็รวยๆบักเค้ก เฮ็ดหนังก็เลย
เพลงมันไม่คู่
พิมพ์เพลงให้ปู่ครับให้แม่ครูครับ
เครื่องหนังเครื่องพมันถือหนังคือให้อ่านบ่ออก
<laughs>
เฮ็ดหนังเฮ็ดพ่อกระเทือนคือบักเสือเอง กลมกู้ชูกลมกีคือเขียนไปเขียนมาน่ะ ไปเขียนไปตัวหนังสือเขาว่าเขียนไปตัวเลข เขียนไปเขียนมาเพลงแม่ครูห้าขีด ไปเขียนเรียกจังไดบักเขือเออ พึ่งไปพึ่งมาเออ คือฉันยาฮักมันบอกฉันยาใจ เข้าพรรษามันบอก